สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการแทงบอลโอ้โหเฮียกูแทงบอลไปก่อนแล้ว
ทะลุอะไร รีบเหรอ
พบกับพวกเรารายการแทงบอล
ทะลุช่อง
ทะลุช่องกับรายการแฟนตาซีสปอร์ต
สปอร์ต
Fantasy Sports นะครับ
เกมแฟนตาซีรายวันยอดนิยมอันดับหนึ่งในเอเชีย
เรียกว่าอยู่กับเรามา5 อาทิตย์แล้ว
อ่ะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
เป็นเหมือนครอบครัวแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนตาซีทีเอชมากนะครับมาพูดถึงเกมอาทิตย์ที่แล้วที่เราเล่นกันมาดีกว่าคือเกมที่พวกเราสองคนเล่นไว้
เหมือนญาติผู้ใหญ่ของเรา ขอบคุณครับผม อ่ะ
มาสรุปให้เขาฟังกันหน่อย
สี่ตัวผู้เล่นจากที่เราแนะนำกันไป
เป็นไงของคุณเป็นไงบ้าง
กำลังนับคะแนนอยู่นะพอเจอซอนเฮิงมินของมึงเนี่ยคูณ2ด้วยเท่ากับว่าทั้งทีมของกูรวมกันยังสู้คนเดียวของมึงไม่ได้เลย
มันก็อยู่ที่กลยุทธ์นะก็เดี๋ยวเราขึ้นคะแนนให้ดูนะครับว่าใครเป็นยังไงเนาะ
อ่ะ
ขึ้นไว้ปังปังปังเพราะฉะนั้นเราเคยบอกไว้แล้วว่าบทลงโทษมันมี คุณหนุ่มครับอันนี้เราไม่ได้กันหมาเยี่ยวนะครับ
เยี่ยวใส่ล้อรถเลยใช่เหรอ
ไม่ได้กันหมาเยี่ยวดื่มให้หมด2 ขวดนี้
อ่ะ ก็นี่ไงเดี๋ยวได้ขวดเดียวอีก
2 ขวดไม่ใช่หรอ
ขวดเดียว
เรามาทำไม
สองขวดเยี่ยอะไร
2 ขวด
เอามาเผื่อเทคไงอ่ะตามสัญญาเอานี้เอามาให้ไอ้เต้ยมันกินเป็นเพื่อนด้วย
เฮ้ยทำทำไมแล้วลงมาดิมา1 ขวดเต็มทำเลยตอนนี้เลย
เรียวๆ
ไปเร็ว เอ้ยอย่าเป่ากลับดิเพื่อน เสียงนั้นกูเฮ้ยกระชอกเหรอกระชอกเหรอ เฮ้ยกระชอกเหรอกระชอก เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
โอ้โหเยี่ยมแม่งเหงื่อซึมเลย
ถือว่าเป็นบทลงโทษที่
อย่าหาทำอ่ะก็ถือว่าได้ชดใช้กรรมไปที่เรียบร้อยอย่าไปหาทำกันเนอะ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเกมที่เราเล่นกันไปไหนๆอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่พวกเราได้มาทำแฟนตาซีกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราควรจะต้องบอกเคล็ดลับในการทำทีมอย่างหมดเปลือกให้กับคนที่ดูอยู่ที่ชิงเงินรางวัล35 ล้านอยู่ตอนนี้
เผื่อใครจะเอาไปเป็นทริคในการที่จะเลือกตัวผู้เล่นหรือไปปรับใช้กับทีมของตัวเองในแต่ละสัปดาห์
เต้นมาบอกทริคของตัวเต้นก่อนง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าคุณเล่นไปแล้วสักประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย
อืม
คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงในการ เฮ้ยทีมนี้ใช้11ตัวผู้เล่นยังไงเริ่มจะมีแบบแผนของแต่ละทีมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูดีๆถ้าสมมติว่าทีมคุณออกมารูปร่างหน้าตาไม่ได้อ่ะผมมั่นใจว่าแมนยูดีมากเลยมาซียาวมาแน่ๆปีนี้แต่ตอนนี้มาซียาวมันโดนใบแดงไปแล้วคุณต้องรีบใช้
อืม อ่า
wild card ณตอนนี้นะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า
อืม
wild card มี2ครั้งต่อหนึ่งฤดูกาล
อืม
คุณรีบใช้ตอนนี้และเปลี่ยนตัวผู้เล่นให้เหมาะที่สุดผมแนะนำนะครับว่าให้ใส่คะแนนกับกองกลาง
นี่คือทริคของการเลือกตัวผู้เล่นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงเน้นไปที่กองกลาง
การที่กองกลางยิงประตูเนี่ยมันทำให้คุณมีคะแนนมากกว่าที่กองหน้ายิงประตูและถ้าสมมติว่าสังเกตกันดีๆฟุตบอลสมัยนี้จะเป็นการที่กองกลางสอดเข้ามายิงปีกตัดเข้าในแล้วยิงประตูกองหน้าจะเป็นเหมือนตัวพักบอลมากกว่าสำหรับบางทีมผมแนะนำว่าควรเก็บตังค์ไว้ที่กองกลางและ
อ่า อืม
ผู้รักษาประตูนะครับคุณไม่ต้องเลือกทีมใหญ่มากแต่ขอสัก2ตัวที่คุณสามารถลงกันได้อย่าไปเลือกใหญ่คนนึง เล็กคนนึง
อืม
มันเปลืองตังค์ส่วนกองหลังเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เงินกับมันเยอะแค่ดูว่าทีมไหนพอจะมีการ clean sheet หรือกองหลังคนไหนเนี่ยพอจะมี assist บ้างก็เน้นพวกแบ็คไป
อืม
ส่วนกองกลางก็อย่างที่บอกไปสมมุติศูนย์หน้าเนี่ยเรายังเหลือเงินผมแนะนำว่า3ตัวคุณเลือกดีๆสักตัวหนึ่งสมมุติว่าตอนนี้ของผมเนี่ยมีแฮร์รี่เคนตัวหนึ่งผมมีคาเวิร์ดเลวินตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมเหลือแค่บริวเซอร์ละ
อืม
เหมือนแบบเป็น spare นี่สำหรับคือ trick การเลือกทีมแล้วก็เวลาที่เปลี่ยนตัวนะครับ แนะนำว่าให้ดูแมตช์การแข่งขันเจอใครขยันดูบ่อยๆหน่อยอัปเดตเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บหน่อยซึ่งถ้าคุณจะอัปเดต
อืม อืม ต้องไปที่ <laughs> หัวอะไรวะเนี่ย Fantasy TH ไงเขามีทางYouTube Facebook เป็นเหมือนบอร์ดให้ถามตอบเกี่ยวกับปากเปิกสั่นหมดแล้วนะ <laughs> โยนมาไว้จัด
ใช่ก็มีทั้ง Facebook แล้วครับแล้วก็ YouTube ของ
ครับ
Fantasy TH และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าไม่สะดวกในการรับชม
อืม
Facebook หรืออยากจะถามเป็นส่วนการส่วนตัวเนี่ยเข้าไปที่ LINE แอดของเขาได้ก็คือแอด
W88 Chat
แล้วของคุณแล้วคุณหนุ่มทริคของคุณหนุ่มเป็นไงบ้างครับ
จะบอกว่าการเลือกตัวเนี่ยอันนี้คือบทเรียนที่ไม่ได้ว่ากูทำเองกูผิดพลาดมากูเลือกคนจากที่กูชอบ
อืม อืม
แมนยูกับเอเวอร์ตันอย่างเงี้ยทีมปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดก็เต็มโควต้ามันได้ทีมละ3คนอ่ะซึ่งข้อเสียของจุดเนี้ยคือสมมุติว่าคุณเป็นแฟนบอลทีมใดทีมหนึ่งแล้วคุณไปเลือกนักเตะจากทีมของทีมที่คุณเชียร์เนี่ยมา3ตัวอย่างเงี้ยอ่ะอย่างของกูเนี่ยกูมีเอเวอร์ตัน3ตัวลูกาดีนคาเวิร์ดเลวินแล้วก็ฮาเมส
อืม อ้าวฮาเมสก็ assist เขาบอกเลวินก็หม่งนะ
กูเอา3 คนเนี่ยนั่งหมดเลยเพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดเจอลิเวอร์พูล
อ๋อไม่กล้า
ลูกาดีน7คาเวิร์ดเลวิน6เป็นสำรองหมดเลยปรากฏไม่ได้ใช้คะแนนจากตรงนี้อันนี้ก็คือข้อผิดพลาดอยากจะให้มองเป็น trick ก็คือ
เฉลี่ยไป
มองระยะยาวว่าผู้เล่นคนนี้ฟอร์มน่าจะสม่ำเสมอยกตัวอย่างหนึ่งคนที่เห็นได้ชัดเจนก็คือซอนฮึงมินอย่างที่มึงมีไหมน่าจะมี
มีซองฮามิน
ล่าสุดกูก็เอาซอนเข้ามาแล้วในทีม ซอนฮึงมินเนี่ยเป็นตัวหลักของสเปอร์แล้วก็มีโอกาสที่จะ assist เล่นประสานงานกับแฮร์รี่เคนทำผลงานได้ดีไม่จำเป็นว่าคุณต้องเอาตัวผู้เล่นจาก top six อยู่เสมอ
อืม
เอาตัวผู้เล่นจากทีมรองๆก็ได้อย่างจอร์แดนอายิว
อืม
จากคริสตัลพาเลซอาจจะไม่ค่อยยิงเยอะแต่มีโอกาสลงบ้างโอกาสทำประตูก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือ trick ของผมนะเรื่องของการเลือกตัวส่วนการ เปลี่ยนตัวอีกหนึ่ง trick ที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของแต่ละสัปดาห์คุณต้องดู fixture ด้วยว่า
ใช่
ตัวผู้เล่นของคุณในสัปดาห์นั้นเจอใครนั่นคือ trick ที่อยากจะให้แบบอัปเดตเข้าไปบ่อยๆเข้าไปดูว่าเอ้ยเขาเจอใคร
นั่นก็เป็นทริคที่เราสองคนแนะนำนะแล้วก็เกมระยะยาวก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะสนุกกันอยู่เพราะว่าเงินรางวัลเขามีตลอดและที่สำคัญคือเขาเหมือนมีรางวัลระหว่างสัปดาห์นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ
อืม
EP ที่ 5 ที่พวกเรามาเจอกันสำหรับ EP ต่อไปเนี่ยพวกเราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเรายังทำกันอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยมีดิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราอยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันสนับสนุนนะ
ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเรา
คนละ คือใครอ่ะ
มอบโอกาสให้อยู่แล้วคือ Fantasy TH ไงครับผมเป็นครอบครัว
เป็นครอบครัว
เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้สนับสนุน ที่ดูแลเรามาตั้งแต่แรก ไม่
เฮ้ย
ทั้งหมดแล้ว
อ๋อเอ้ยหนุ่มใจเย็น
จะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยพอๆกันตัดโอ้
อย่าร้อง <laughs> ก็นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของ EP ที่ 5 ประมาณนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจว่าเอ้ยทริคอย่างนี้ใช้ยังไงหรือว่ายังมีเรื่องไม่เข้าใจสอบถามพวกเรามาได้เดี๋ยวพวกเราจะคอยตอบนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับFantasy TH กับการชิงเงินรางวัลรวมทั้งหมด35ล้านบาทนะ
ใช่พวกเราเป็นกำลังใจให้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบรายการแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์และที่สำคัญนะครับเข้าไปติดตาม Fantasy TH กันด้วยก็นั่นแหละครับร่วมสนุกกันได้แล้วก็เรื่องการเงินอะไรไม่ต้องห่วงเขาการันตีอยู่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับ
ครับ
EP ต่อไปถ้ามีโอกาส
นะ
ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ